สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์พิชาพัฒน์ ทิติธนาภิพงศ์ อาจารย์ประจำสาขาแพทย์แผนไทย คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร เราจะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเส้นประธานสิบกับลม เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นประธานกับลม หนึ่ง เส้นอีทา ชื่อลมประจำเส้น ประกอบด้วยลมจันทกลา หรือลมปะกัง หรือลมสันนิบาต โทษจะทำให้ปวดหัว วิงเวียน ตามืดมัวตอนกลางคืน เจ็บตา ไข้จับให้ตัวร้อนชักปากเบี้ยว เสียวหน้าตา เจ็บสันหลัง เกิดเพราะกำเดาและปิตะระคนกัน มักจับตอนเย็น ถ้าเป็นถึงเจ็ดวันจะถึงแก่ชีวิต สอง ลมพหิ หรือลมพหิตวาท โทษจะทำให้เสื่องซึม สลบ คล้ายถูกงูลายสาบกัด สาม ลมสัตวาท เมื่อเกิดโทษจะทำให้เกิดอาการมือสั่น ตีนสั่น เพราะกินอาหารหวานมากเกินไป หรือกินอาหารวันละ สี่ถึงห้า เวลา สอง เส้นปิงคลา ลมประจำเส้นได้แก่ ลมสุริยกลา หรือสุนทกลา ลมปะกัง หรือลมสันนิบาต เมื่อเกิดโทษจะทำให้หน้าตาแดง ปวดหัวตอนเช้าถึงเที่ยง ปวดหัวมาก มักเจ็บตา น้ำตาไหล ชักปากเบี้ยว คัดจมูก น้ำมูกไหล จาม มักจับวันพฤหัสบดี สอง ลมพหิ เมื่อเกิดโทษจะทำให้เกิดอาการสลบไม่รู้สึกตัว ไม่พูดจา คล้ายถูกงูทับสมิงคลากัด สาม ลมรัตนวาท เมื่อเกิดโทษจะทำให้เกิดอาการเมื่อยล้า ขัดตัวทุกแห่ง เพราะกินอาหารจำเจ เมื่อจะเป็นให้แสบไส้แสบพุง อยากอาหารสดคาว เส้นสุมนา หรือเส้นสุสุมนา ลมประจำเส้นได้แก่ หนึ่ง ลมชิวหาสดม เมื่อเกิดโทษจะทำให้เกิดอาการลิ้นกระด้างคางแข็ง เสื่องซึม พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ สอง ลมดานตะคุณ หรือลมมหาอัสดม เมื่อเกิดโทษจะทำให้มีอาการจุกอกเอ็นเป็นลำ จับหัวใจให้แน่น มักจับวันอาทิตย์ สาม ลมทะกรน เมื่อเกิดโทษจะทำให้ดวงจิตระส่ำระสาย สี่ ลมบัตถจิต เมื่อเกิดโทษจะทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้ม พูดพลอด มักอัดอั้น พูดติดขัด จับดวงใจให้หลงไหล คลุ้มคลั่ง แน่นหน้าอก อาเจียนเป็นลมเปล่า หนาวร้อน ต้องฝืนกินอาหาร เมื่อได้กลิ่นอาหารจะขย้อนออก เส้นกาลธารีหรือคานธารี ไม่ระบุชื่อลม เมื่อเกิดโทษจะมีอาการเหน็บชาทั้งตัว เจ็บเย็นสะท้าน เกิดเพราะกินอาหารแสลงได้แก่ขนมจีน ข้าวเหนียว ถั่ว มักจับวันอาทิตย์และวันจันทร์ สอง ลมหัสรังสีหรือลมสันนิบาต เมื่อเกิดโทษ เมื่อแรกจับจะทำให้แน่นิ่งไม่รู้สึกตัว เส้นหัสรังสีหรือเส้นหัสรังสีหรือหัสฤดี ลมประจำเส้นคือลมอัคคนิวาตคุณหรือลมจักขุนิวาต เมื่อเกิดโทษจะทำให้มีอาการปวดกระบอกตา วิงเวียน ลืมตาไม่ขึ้น เกิดเพราะกินของหวาน มักจับวันศุกร์ เส้นทวารี หรือเส้นทวาคตา ทวารจันทร์ คานทวารี ชื่อลมประจำเส้น หนึ่ง ลมทิพจักษุ เมื่อเกิดโทษจะทำให้ปวดกระบอกตา วิงเวียน ตาพร่ามัว ลืมตาไม่ขึ้น อาจเป็นทั้งสองข้าง หรือข้างขวาข้างเดียว สอง ลมปัตตคาต เกิดจากเส้นทวารีพิการเรื้อรัง เกิดเพราะกินน้ำมะพร้าวอ่อน หวานและมัน และมีกามสังโยค มักจับวันอังคาร เส้นจันทภูสัง หรืออุรัง หรือภูสัมภวัง หรือสัมปสาโส หรือลาวุสัง ลมประจำเส้นไม่ระบุชื่อลม เมื่อเกิดโทษจะเกิดเพราะอาบน้ำเย็นมาก ให้วิงเวียน มักจับวันพุธ เส้นรุชัม หรือสุขุมอุสมา หรืออุลังกะ ลมประจำเส้นไม่ระบุชื่อลม เมื่อเกิดโทษจะทำให้หูตึง ลมออกหู เป็นทั้งสองข้าง เกิดเพราะมักกินน้ำมะพร้าวอ่อน ของอันมัน มักจับวันอังคาร และทำให้เกิดโทษอีกอย่างหนึ่งคือ มักทำให้เจ็บท้อง เพราะกินของอันมัน มักจับวันอาทิตย์ เส้นสุขุมัง หรือกังขุง หรือกุขุง ลมประจำเส้นไม่ระบุชื่อลม เมื่อเกิดโทษจะเกิดเพราะกินอาหารมาก สอง เกิดเพราะกินอาหารโอชะมัน ทำให้ทึงตะวาน เจ็บท้องราวท้องจะแตก สาม กินอาหารแม้น้อยก็คับท้อง ขัดอุจจาระ บางทีก็ลงไปเปล่า มักจับวันอาทิตย์ เส้นสิกขินี หรือสังคินี หรือรักคินี หรือสังคิ ลมประจำเส้นไม่ระบุชื่อลม เกิดโทษดังต่อไปนี้ หนึ่ง กินผิดแสลง ลมกุจิสยาวาตาพัดผิดปกติ ทำให้ลงท้องท้องขึ้นผะอืดผะอม สอง เสียดสีข้างทั้งสองข้าง ขัดเบา ปัสสาวะขั้น ปัสสาวะร้อน เจ็บบริเวณหัวเน่า สาม ผู้ชายเกิดในองคชาต เป็นเพราะกามราคะนั้นหน่วงเอ็น ทำให้ปัสสาวะหยดย้อย เกิดอาการหนองใน สำหรับผู้หญิงเมื่อเกิดโทษ จะเป็นเพราะโลหิตหรือเอ็นในมดลูกพิการ เรียกว่าลมกามทุจริต มีอาการเจ็บท้อง สีข้าง สะเอว ดุจดังหักกลาง แล่นเข้าไปในท้อง แล้วลงมารั้งที่หัวเข่าทั้งสองข้าง และโทษข้อสุดท้าย คือทำให้มีอาการเลือดจับมูก มักเป็นมุตกิจ มุตคาต เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของเส้นประธานสิบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเนื้อหาของการนวดไทยพื้นฐานแบบราชสำนักในคลิปวิดีโอถัดไปด้วยนะคะ